สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง XAU Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ในส่วนของกราฟทองคำและก็ Bitcoin นะครับสำหรับปี 2024 นะครับในสัปดาห์แรก นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีวันปีใหม่ทุกท่านนะครับ ใครที่ ตั้งใจที่จะเทรดในปีนี้นะครับ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในการเทรดทุกท่าน นะครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลย เปิดกราฟทองคำขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือ XAUUSD นะครับ ในบางโบรกเกอร์เขาอาจจะเขียนว่า Gold นะครับ เราก็จะมาเริ่มดูกันตั้งแต่ Time Frame H4 ก็ได้นะครับสำหรับการเทรดทองคำนะครับ ผมแนะนำให้คุณ วิเคราะห์ตั้งแต่ Time Frame ใหญ่นะครับ ก็แนะนำที่ H4 นะครับ เพราะทองคำเนี่ยเขาวิ่งค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็มีความผันผวนสูงนะครับ ถ้าเราไปใช้ time frame ที่เล็กเกินไปเนี่ยสัญญาณรบกวนอาจจะเยอะ นะครับ อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่จะเทรดในระยะยาวนะครับ อย่างแรก นะครับ ตอนนี้เรามามองเทรนนั้นก่อนนะครับ สำหรับผมนะครับที่ผมมองอยู่ตอนนี้ผมยังมองว่าทองคำเนี่ยยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่เห็นมี สัญญาณในการกลับตัวลงมานะครับ ดูได้จากไหนนะครับ ก็ดูได้จากในอดีตก่อนหน้านะครับ ดูด้วยตาเปล่าได้เลยนะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องตีเส้นอะไร จากนั้นนะครับ ก็มาหา แนวรับแนวต้านกันก่อนนะครับ ตีให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยหาว่าเราจะเข้าจุดไหน คร่าวๆนะครับ แนวรับแนวต้านเนี่ยควรตีเป็นเส้นคู่ นะครับ ควรตีเป็นเส้นคู่เพราะว่า เราเนี่ยเวลากราฟมันวิ่งเนี่ยเราจะตีเป๊ะ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่จุดไหนบางทีมันอาจจะเลยมานิดนึงนะครับ โอเค ตีไปก่อนนะครับ เส้นแรกจะเป็น แนวต้านบริเวณ 2085 ถึง 2088 นะครับ ประมาณนี้ ถ้ามองไม่เห็นนะครับ ก็ให้ลด time frame ลงมานะครับ ตัวนี้มันไม่มีผิดมีถูกนะครับ ในการเทรดแบบ price action เนี่ย เราสามารถตีไปได้เลยนะครับ แนวต่อมาก็เป็นช่วง ประมาณนี้ นะครับ เป็นช่วง 2068 ถึง 2071 นะครับ กราฟมันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขอตีเส้น trend line ตรงนี้เล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่า ราคาเนี่ยมันเหมือนที่จะปรับตัวลงมานะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถลงได้เพราะว่ามันมีแรงซื้อดันขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการเข้าซื้อทำกำไรทองคำในสัปดาห์นี้ผมมองว่า เราสามารถ เน้นย่อและก็บายขึ้นไปได้ที่ช่วง 2085 นะครับ กราฟมันน่าจะวิ่งมาประมาณลักษณะประมาณนี้ นะ นี่ นะครับ คิดว่าน่าจะวิ่งไปเป็นแนวประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นในการเข้าออเดอร์เนี่ยเราสามารถเข้าออเดอร์ buy ได้ที่ช่วงของ 2070 นะครับ และ มีจุด TP ที่ 2085 นะครับ และเราสามารถตัดขาดทุนที่ใต้เส้นแดงตรงนี้ นะครับก็ช่วงประมาณ 2066 นะครับสำหรับการทองคำผมมองแนวโน้มประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวมาดู BTC กันอีกตัว นะครับคลิปจะได้ยาวนิดนึง เพราะว่าไม่ได้ทำบ่อยนะครับ อยู่ไหน BTC เนี่ย จริงๆถ้าใครเคยเทรดนะครับ หลักการในการวิเคราะห์เนี่ยมันจะค่อนข้างแปลกๆนิดนึงบางทีเนี่ยอาจจะใช้สิ่งที่เราเรียนรู้มาใช้กับมันเนี่ยค่อนข้างยาก นะครับ โอ้ขึ้นไป ลักษณะนี้เลยนะครับ เหมือนกันนะครับ BTC เนี่ยผมก็ยังมองว่าเป็นกราฟที่เคลื่อนเหมือนทองคำนะครับเพราะว่ายังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ เทรนขาขึ้นดูยังไงครับดูง่ายๆเลยครับดูด้วยตาเปล่าก็ได้ถ้ากราฟมันค่อยๆขยับขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แค่นี้นะครับคุณไม่ต้องไปใช้หลักการอะไรมากมายนะครับทีเนี้ยพอเป็นเทรนขาขึ้นปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยเรามองไม่เห็นแนวต้านมันนะครับเรามองไม่เห็นแนวต้านมันเพราะว่าเพดานมันค่อนข้างสูงนะครับ แบบเนี้ย เขาเรียกว่ามันทำ high ใหม่นะครับ มันไปทำ high ใหม่แล้วทำ high ใหม่เนี่ยเราจะเล่นฝั่ง sell เนี่ยมันจะอันตรายเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแนวต้านเขาจะไปหยุดที่ตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้น ในการเทรดสำหรับกราฟที่ทำ high ใหม่เนี่ยให้เราตีแนวรับก่อน นี่นะครับ แนวรับ นะครับจะคือแนวต้านเดิมที่โดนทำลายนะครับแนวรับใหม่จะคือแนวต้านเดิมที่โดนทำลายซึ่งจะอยู่บริเวณตรงนี้ 44,300 นะครับไปถึง 44,500 นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเล่นนะครับ เราก็จะไปตีไฮประมาณนี้ แนวต้านครับตีซะว่าตรงเนี้ยเป็นแนวต้านจริงๆมันอาจจะไม่ใช่แนวต้านก็ได้ นะครับแต่ว่าเราตีเพื่อหาจุดในการออกออเดอร์นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผม BTC นะครับรอย่อมาตรงนี้ครับ รอย่อมาบริเวณแนวรับนะครับและ buy นะครับเข้า buy ที่บริเวณ 44,300 นะครับไปจนถึง 44,500 นะครับและ ตัดทำกำไรที่ 45,500 ครับจุดตัดขาดทุนใต้เส้นแดงครับประมาณช่วง 43,900 ประมาณนี้ นะครับสำหรับการ วิเคราะห์ ทองคำและก็บิตคอยน์นะครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับส่วนใครอยากเข้ามาเทรดด้วยกันใน ห้อง Signal นะครับก็สามารถ เข้าร่วมได้นะครับผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ใต้ description ด้านล่างนะครับใครอยากเข้าร่วมในการเทรดด้วยกันก็ทักมาได้ นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ